มอง ในขณะที่คนที่จะมาในงานนั้นก็ไม่ต้องพะวงในเรื่องการอาหารการกิน เพราะว่าที่นี่มีอาหารการกินไว้คอยบริการจากแรงศรัทธาต่อหลวงตามหาบัว มีคนมาออกร้านโรงทานหรือร้านอาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มอาหาร อาหารทะเล อาหารอีสาน อาหารเหนือ อาหารใต้มีหมด คนเข้ามาที่นี่ไม่ต้องเสียแม้แต่บาทเดียว ทานได้ทุกโรงทาน นี่ก็คือศรัทธาที่มีต่อหลวงตามหาบัว แล้วก็ถือเป็นพระรูปหนึ่งที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทย วันนี้ยอดบริจาคพุ่งขึ้นไป สามร้อย กว่าล้านบาท หลวงตามหาบัวท่านได้พูดไว้ว่าวันนี้ไม่ต้องทำอะไรมากมาย ท่านอยากจะเอาทอง ท่านมีความประสงค์ต้องการนำเงินไปซื้อทองเพื่อเป็นทองสำรองของท้องพระโรงเมื่อยามประเทศไทยเกิดวิกฤตก็นำเอาทองนี้มาประกันเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นอยู่ดีมีสุข ขอบคุณมากครับ